Traffic Channel T V Online.
สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและพี่น้องอาสาทั่วประเทศ กับผมพระเอกฤทธิ์นภพาประธานมูลที่จราจร วันนี้นะครับเป็นวันหนึ่งนะครับที่เรามีโครงการส่งพี่น้องกลับบ้านเวลา สิบหกนาฬิกาตรงนะครับรวมพลกันที่หมอชิด โครงการดังกล่าวเป็นโครงการที่ส่ง เสริม ให้พี่น้องกลับบ้านโดยความปลอดภัยนะครับ โดยเชิญชวนพี่น้องอาสาจราจรและจิตอาสานะครับมาส่งพี่น้องกลับบ้านซึ่งโครงการดังกล่าวมูลที่จราจรทำมาครบสิบปี วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งนะครับที่เรามาส่งพี่น้องกลับบ้าน โดยมูลที่จราจรหวังเป็นอย่างยิ่งให้พี่น้องเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพปลอดภัยลดการสูญเสียไม่ให้เกิดอุบัติเหตุและเกิดการสูญเสียกับพี่น้องประชาชนในครั้งนี้นะครับโดยส่งกำลังใจจากมูลนิธิจราจร ภายใต้การนำของ ท่านพลตำรวจตรีนิพนธ์เจริญผลประธานก่อตั้งและประธานโครงการท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรนะครับท่านดูแลด้านจราจรนะครับก็หวังอย่างยิ่งนะครับท่านโดยทางโดยปลอดภัยนะครับตามคำขวัญที่ว่า วินัยจราจรสะท้อนวินัยชาตินะครับมูลนิธิจราจรและอาสาจรจะเคียงข้างประชาชนตลอดไปครับพี่น้องด้วยความปรารถนาดีจากมูลนิธิจราจร นะครับขอบพระคุณครับท่านสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและพี่น้องอาสาทั่วประเทศ นี่ก็อีกวาระหนึ่งนะครับในวาระ ส่งท้ายปีเก่าของปีสองห้าหกหก นะครับพี่น้องอาสาจราจรของเรานะครับได้มาส่งพี่น้องกลับบ้านนะครับเหมือนทุกๆปีทำคุณงามความดีเพื่อประชาชนเพื่อแผ่นดินนะครับตามที่เห็นนี้เป็นการปฏิบัติหน้าที่ของมูลนิธิจราจรนะครับ นะครับได้ส่งพี่น้องกลับบ้าน นะครับทุกเทศกาลนะครับของมูลนิธิจราจรนะครับ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งนะครับเพื่อส่งพี่น้องกลับภูมิลำเนานะครับ นะครับนี่ครับมากันทั่วหน้านะครับของอาสาจราจรนะครับ
สมศักดิ์ที่การลูกผู้สื่อข่าวภาคสนาม ผู้ผู้สื่อข่าว อ่า Traffic Channel ทีวีออนไลน์ขณะนี้ผมมายืนอยู่ที่จุดขนส่ง นะครับสายเหนือเพื่อจะ มาบริการช่วยเหลือประชาชนส่งกลับบ้านภูมิลำเนาเดิน อาจิตอาสาจราจรเป็นเวลากันทำงานกันมาสิบกว่าปีแล้วขณะนี้ก็มาปฏิบัติหน้าที่ที่หน้าขนส่งเพื่อดำเนินการความสะดวกให้แก่ประชาชนเดี๋ยวเราไปพบ แบบภาพข่าวแบบเรียลไทม์กันเลยครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวไปชมกันเลย
เดี๋ยวถ้าท่านถึงแล้วก็ หัวหน้าประจักษ์ก็สั่งตามระเบียบพระนะครับ แล้วก็ ให้เวลาจะจะแจ้งอีกทีหนึ่งครับผม
แนะนำตัวเลยครับ
นะ
แนะนำเลยครับ
ผมพันเอกฤทธภามูลที่จรครับวันนี้ก็เป็นวันหนึ่งนะครับที่เรามีโครงการดีๆครับของมูลที่จรร่วมกับกองบังคับการ ตำรวจนครบาลนะครับกองบังคับการบกจรนะครับช่วยกันส่งพี่น้องกลับบ้านกับบริษัทขนส่งนะครับทุกๆปีนะครับมูลที่จรนะครับก็จะส่งพี่น้องกลับบ้านกับผู้มีลำเนานะครับโดยให้ปลอดภัยตั้งแต่ต้นทางนะครับช่วยขนสัมภาระอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าพี่น้องเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับโดยมูลที่จรก็ทำโครงการดีๆร่วมกับพี่น้องเครือข่ายต่างๆมาตลอดเวลาสิบปีนะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่จะสร้างอาสาที่ดีสู่สังคมและก็ ให้คนมีจิตอาสาเยอะๆนะครับเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับขอบคุณครับท่านสวัสดีครับ
ไปไปไปหน่อย ไปหน่อยหน่อย โชเฟอร์โชเฟอร์หน่อยแกง่วงแกง่วง แกง่วงแกง่วงเอาลงเลยลงลงเลย ลงครับลง
มีมีมีของท่านไหมครับมีของท่านไหม
แจกแจก
จากเด็กนะอ่า
แจกเลยครับแจกอ่าโอเค โอเคโอเคไป
ระยะกล้องนี้ครับ เรียบร้อยครับ
โอเคครับไปพี่นะ เชิญเชิญเชิญพี่วัฒน์เชิญท่านผู้การครับ มา เดี๋ยวมอบพิธีหน่อยนะ พี่พลเชิญมาอยู่ใกล้ผมหน่อยพี่มาผู้กำกับการเป็นตัวแทนรับมอบผู้กำกับผู้รน รับ
ครับสวัสดีพี่น้องชาวไทยพี่น้องจิตอาสาและอาสาจราจรนะครับวันนี้ก็เป็นวันหนึ่ง ที่มาทำภารกิจส่งพี่น้องกลับบ้านนะครับ ภายใต้โครงการขับขี่ปลอดภัยวินัยจราจรนะครับวันนี้นำโดยท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับแล้วก็รองผู้บัญชาการตำรวจจราจรและก็ท่านรองผู้บัญชาการ ตำรวจนครบาลนะครับได้ร่วมกันส่งพี่น้องกลับบ้านในวันนี้นะครับก็ทุกอย่างก็เรียบร้อยนะครับแล้วก็ มีการตรวจวัดแอลกอฮอล์และก็ แจกสิ่งของนะครับเพื่อยาดมยาหม่องนะครับเป็นใช้ระหว่างเส้นทางนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมนะครับเป็นรอบครบสิบปีของมูลนิธิจรเรามีโครงการดีๆอย่างนี้ทุกปีครับส่งพี่น้องกลับบ้านนะครับในวัน ปีใหม่และวันสงกรานต์นะครับวันนี้สรุปภาพรวมนะครับก็ทุกอย่างปลอดภัยนะครับการไหลลื่นของรถทุกอย่างเรียบร้อยนะครับแล้วก็คณะบริหารของมูลนิธิจรก็ขอขอบคุณนะครับท่านพลตำรวจตรีนิพนธ์เจริญผลประธานก่อตั้งมูลนิธิจรนะครับและท่านพันเอกพงศ์พงศ์นาคโยธีนะครับที่มาร่วมกัน ในการทำงานในวันนี้ครับขอบคุณมากครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
Traffic Channel T V Online.